สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำปลาเผานะคะ เป็นเมนูรวมญาติสำหรับวันเทศกาลหรือวันหยุดที่ญาติญาติมาบ้านนะคะ ที่บ้านจิ๊บก็ชอบทำปลาเผากินกันนะคะ เพราะว่าจิ๊บชอบกินปลาเผามากๆเลย และที่สำคัญเลยนะคะ แม่จิ๊บเนี่ยเคยเปิดร้านขายปลาเผาด้วยค่ะ จิ๊บก็เลยจะมาแชร์วิธีการที่เอาไว้ทั้งทำกินทำขายได้เลยนะคะ สามารถเอาไปทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ เป็นวิธีการเผาปลาง่ายๆนะคะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ปลาเผาวิธีนี้เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำแน่นอนนะคะ แล้วเนื้อหวานอร่อยด้วยค่ะ วันนี้ที่บ้านจิ๊บอะมีญาติมานะคะ ก็เลยจะทำกินกันนะคะ แบบปูเสื่อนั่งกินกันแบบง่ายๆบ้านๆเลยนะคะ ค่ะเราไปเริ่มที่ปลากันนะคะ วันนี้จิ๊บใช้ปลาทับทิมนะคะ เพราะว่าปลาทับทิมเนี่ยจะเนื้อนุ่มและเนื้อหวานอร่อยค่ะ จะใช้ปลานิลหรือปลาช่อนก็ได้นะคะ เผาวิธีเดียวกันเลยนะคะอ่ะเราก็ไปซื้อปลามานะคะ จะให้เขาควักไส้ให้ก็ได้นะคะ ที่จริงอ่ะที่ร้านเขาจะควักไส้ให้แต่แม่จิ๊บบอกว่าจะเอามาถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยไม่ให้เขาควักให้นะคะ จริงๆแล้วสำหรับง่ายๆนะคะ ก็คือให้เขาควักไส้มาจากที่ร้านให้เลย แต่ห้ามเอาเกล็ดออกนะคะ แล้วก็นำมาล้างให้สะอาดนะคะ ล้างสักรอบนึงก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเอาไส้ออกนะ นี่แม่จิ๊บก็ทำให้ดูนะคะ วันนี้ก็เอาออกมาทำนอกบ้านเลยนะคะ ตอนนี้อาจจะมืดแล้วนะคะ เพราะว่าจิ๊บถ่ายคลิปสองวันเนาะ คือทำกินบ่อยมากๆเลยนะคะ จิ๊บก็เอาหลายๆคลิปมารวมกันนะคะ เพื่อที่จะตัดให้ทันก่อนเทศกาลนะคะ เผื่อมีใครผ่านมาเห็น แล้วก็อยากจะลองทำดูอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำไหลผ่านแบบนี้นะคะ ล้างในคีบเหงือกของเขาตรงเหงือกของเขานะคะ แม่จิ๊บก็จะถูนะ เราก็จะล้างออกให้เมือกอะไรเขาออกเยอะที่สุดนะคะ เขาจะได้ไม่มีกลิ่นคาวเนาะ พอล้างเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมผักต่างๆที่เราจะใส่ในปลาเผานะ เพื่อให้ปลานั้นมีกลิ่นหอมนะคะ ก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูด ใบเตย แล้วก็โหระพานะคะ จะใส่สี่อย่างนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีจะใส่แค่สองอย่างก็ได้ มีแค่ตะไคร้กับใบมะกรูดก็ใส่แค่ตะไคร้กับใบมะกรูดก็ได้นะคะ ถ้ามีแค่ตะไคร้กับใบเตยก็ใส่แค่ตะไคร้กับใบเตยก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อยขอให้มีสองอย่างขึ้นไปนะคะ ก็จะดี แต่วันนี้จิ๊บจะใส่สี่อย่างเลยนะคะ แล้วเราก็จะหั่นตะไคร้หั่นแบบที่แม่จิ๊บหั่น เพื่อที่เราจะเอาส่วนนี้นะ มายัดตรงครีบเหงือกนี่ค่ะ เปิดออกแล้วก็ยัดนี่ค่ะ แบบที่แม่จิ๊บทำให้ดูนะคะ ตะไคร้นี่ก็จะทำให้เขาหอมนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวนั่นเองนะคะ ดับกลิ่นคาวของปลาได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำมวยรวมกันนะคะ ยัดเข้าไปที่ตรงท้องปลานะคะ ก็จะใส่โหระพาใบมะกรูด หนึ่งถึงสอง ใบนะคะ แล้วก็ตะไคร้หนึ่งต้น ใบเตยหนึ่งใบนะคะ นี่มวยแบบที่แม่จิ๊บทำเลยนะคะ เราจะทำเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ อย่าทำใหญ่เกินไปนะคะ ปลาเขาจะแตกนะ เวลาเขาสุกนะ ก็ทำให้เขาหลวมๆนิดนึง ทำเล็กๆนิดนึงนะคะ นี่ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเข้าไปยัดที่ท้องปลาได้เลย เขาก็จะไม่แน่นเกินไปนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ พอยัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็กลับมาที่ตอนเย็นอีกทีนึงนะคะ เราก็จะทาเกลือบนปลานะคะ ทั้งสองด้านเลยนะ ทาหนาประมาณที่แม่จิ๊บทานะคะ ก็คือเอาเกลือเนี่ยมาลูบ ต้องเป็นเกลือป่นนะคะ จะใช้เป็นดอกเกลือไม่ได้นะคะ เขาจะไม่ติดนะ ต้องเป็นเกลือป่นเม็ดเล็กๆอะค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปย่างนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่แรงเกินไป ไม่อ่อนเกินไป ไฟอ่อนเกินไปได้นะคะ แต่จะใช้เวลาในการย่างในนานนะคะ แล้วจะทำให้เนื้อปลาเนี่ยแห้งเกินไปเวลาเขาสุกนะคะ ต้องไฟพอดีพอดีนะคะ ไฟกลาง ถ้าไฟแรงเกินไปเกล็ดเขาก็จะไหม้เกินไปก่อนที่เนื้อปลาข้างในจะสุกนะคะ เอาขึ้นย่างหรือเผา จะเรียกเผาหรือเรียกย่างดีนะคะ แต่เป็นปลาเผานะ <laughs> ก็ย่างเสร็จแล้วก็เอาฝาหม้อที่ใหญ่ๆนะคะ ปิด ต้องใช้ฝาปิดนะคะ สำหรับสูตรจิ๊บนะ ถ้าไม่ใช้ฝาปิดเนี่ยเขาจะสุกยาก และเนื้อปลาจะไม่อร่อยนะคะ ถ้าเราเอาฝาปิดเนี่ยความร้อนเขาจะระอุอยู่ข้างใน จะทำให้ปลาเนี่ยสุกเร็วขึ้นนะคะ เราก็จะใช้เวลาย่างในการย่างน้อยเนื้อออกมาชุ่มฉ่ำพอดีด้วยนะคะ จุดนี้คือจุดที่สำคัญนะ ต้องปิดนะคะ ใช้เวลาย่างทั้งหมดเนี่ย ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็ย่างไปประมาณ ห้า นาทีเนี่ย เราก็จะมาเปิดดูนะว่าเขาสุกหรือยัง คือจะกลับด้านแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ ย่างด้านหนึ่งให้สุก แล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งย่างให้สุก แต่ถ้าใครยังไม่ชำนาญ เราคิดว่าเรากลัวมันไหม้แล้วเรากลับไปก่อน หรือเราเช็คแล้วเขายังไม่สุกก็สามารถกลับด้านอีก หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก็รวมกันเป็น สองถึงสาม ครั้งได้นะคะ ถ้ากลับบ่อยเกินไปเนื้อปลาก็จะเละ เกลือก็จะหลุดออกหมดนะคะ แต่ที่บ้านจิ๊บอะแม่จิ๊บย่างจนชำนาญแล้วนะ เพราะว่าเคยทำขายแล้วก็หลังจากที่ไม่ได้ทำขายก็ทำกินบ่อยมากๆ วิธีการต่อไปนะคะ วิธีการเช็คสุกก็ใช้ส้อมเนี่ยจิ้มเนื้อปลานะคะ ถ้าจิ้มลงง่ายเนื้อปลาเขานิ่มแสดงว่าเขาสุกแล้ว ถ้าเนื้อปลาดิบเนี่ยเขาจะจิ้มไม่ลงนะคะ เขาจะแน่นนะคะ ก็ต้องย่างให้สุกนะคะ แต่อย่าให้สุกมากเกินไปนะคะ ถ้าสุกมากเกินไป เนื้อจะแห้ง แล้วเนื้อจะแน่น จะไม่อร่อย จะไม่มีความชุ่มฉ่ำนะคะ ก็คือให้สุกพอดีพอดี ก็ใช้ส้อมแบบที่จิ๊บเช็คเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปถ้าเขานิ่มแบบนี้นะ อ่ะ ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้ว จิ้มตรงส่วนที่เนื้อหนาที่สุดนะคะนี่พอย่างเสร็จเรียบร้อยร้อนๆเลยนะคะ เราก็จะมากินกันนี่ ตัวนี้เป็นตัวที่สองแล้วนะคะ ก็กำลังนั่งกินกันอยู่เลย เราก็ตำน้ำจิ้มรอไปแล้วนะคะ ก็จะมีผักต่างๆนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะ ผักกาดขาว ผักกะหล่ำลวก ใบชะพู หรือผักชีฝรั่งอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยเนาะ ต่อไปนะคะ วิธีการแกะปลาเนี่ยก็จะแกะง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้ส้อมเนี่ยกรีดไปหลังปลาแบบที่จิ๊บทำนะคะ นี่แล้วก็ดึงลอกออกแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะเป็นแผ่นออกไปแบบนี้เลยนะ เขาก็จะไม่เค็มนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเวลากลับปลานี่กลับยังไง ใช้ที่คีบแบบนี้ค่ะ คีบข้างๆตัวปลาแล้วก็กลับด้าน เหมือนที่แม่จิ๊บคีบขึ้นมาใส่จานเนี่ยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตำน้ำจิ้มกันนะคะ จิ๊บไม่ได้มีสูตรน้ำจิ้มให้นะ เพราะว่าจิ๊บยังไม่ได้มีเวลาตวงให้เลยนะคะ สูตรที่แม่ทำขายเขาจะทำเยอะมาก แม่หาสูตรไม่เจอนะคะ ที่บ้านจิ๊บก็จะตำแบบนี้ แล้ววันนี้พี่สาวนะคะเขาทำกับข้าวอร่อยมาก เขาทำน้ำจิ้มอร่อยจริงๆนะคะ เขามาตำให้แล้วจิ๊บก็ถ่ายไม่ทันนะคะ มัวไปเผาปลาอยู่เนาะ แต่วัตถุดิบก็จะมีพริกกระเทียมรากผักชีนะคะตำลงไปในครกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำปลานี่ก็จะใส่เยอะหน่อยนะ แล้วก็จะใส่น้ำต้มสุกนะคะ ต้มสุกและทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมากนะคะ ก็คนให้น้ำตาลละลายนะ เสร็จแล้วก็ใส่มะนาวเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ ครกเนี้ยใส่มะนาวสี่ลูกนะคะ ลูกมะนาวแป้นลูกกลางๆอะค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ ชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็มก็เติมเอาได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่น้ำจิ้มออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟพร้อมกับปลาเผาร้อนๆได้เลยค่ะสูตรที่แม่จิ๊บทำขายนะคะ จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็จะมีน้ำจิ้มหวานด้วยนะ จิ๊บก็จะแปะสูตรสูตรหนึ่งมาให้นะคะสำหรับใครอยากไปทำขายนะคะ คือกำไรดีมากๆเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนแม่จิ๊บเนี่ยเปิดร้านปลาเผานะคะกำไรวันละหมื่นสองหมื่นเลยนะคะ ขายได้วันละสี่ห้าหมื่นเลยนะกำไรนี้เท่าตัวเลยนะ แม่จิ๊บก็เอามาเปิดบ้างแต่ร้านไม่ได้ใหญ่เท่าเขานะคะกำไรไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะแต่ตอนนี้ก็เลิกขายมาหลายปีแล้วเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วอ่ะเกิดไอเดียอยากจะไปทำขายสร้างอาชีพสามารถสอบถามจิ๊บเข้ามาได้เลยนะคะ จิ๊บยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องทาเกลือเกลือเนี่ยเขาจะช่วยกักเก็บความชื้นของปลาเอาไว้ ถ้าไม่ทาเกลือก็คือเนื้อจะแห้ง เพราะฉะนั้นการทาเกลือก็สำคัญมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อย แล้วก็เนื้อปลาเนี่ยนุ่มฉ่ำน้ำ แล้วก็ทำง่ายใช้เวลาน้อยแน่ๆ ใช้เวลาไม่นานก็ได้กินนะคะ ยังไงเอาไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ